ทุกความเคลื่อนไหวทุกชนิดกีฬา คุณสามารถติดตามและอัปเดตไปพร้อมๆกับเราได้ สนามกีฬาพอดแคสต์ กับบอลณัฐวุฒิเศรษฐ์กำปัง
สวัสดีครับคุณผู้ฟังและคุณผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสนามกีฬากับผมบอลณัฐวุฒิเศรษฐ์กำปังนะครับวันนี้เรื่องราวของสนามกีฬาของเราครับนำเรื่องราวของสุดยอดไอคอนแห่งโลกลูกหนังในยุคปัจจุบันครับเรียกได้ว่าใครที่ชมฟุตบอลหรือแม้แต่คนที่ไม่ชมฟุตบอลก็ตามต่างต้องรู้จักเขาเป็นอย่างดีนั่นคือคริสเตียโน โรนัลโดครับ วันนี้ครับเราจะมีเรื่องราวของเขานำมาฝากทุกท่านกันครับคริสเตียโน โรนัลโดนั้นมีชื่อเต็มว่าคริสเตียโน โรนัลโด ดอส ซานโตส อัลเวโรครับเขาเกิดเมื่อวันที่ 5 กุมภาพันธ์ ปี 1985 ที่เมืองมาเดราประเทศโปรตุเกสนะครับปัจจุบันนั้นเจ้าตัวอายุ 39 ปีเป็นคนโปรตุเกสนะครับ โดยโรนัลโดนั้นเริ่มต้นเส้นทางฟุตบอลครับด้วยการเข้าทีมเยาวชนของแอนโดรินดาตอนอายุ 6 ขวบนะครับก่อนจะย้ายมาอยู่กับนาซิองนาลในอีก 2 ปีต่อมาแล้วก็ใช้แววโดดเด่นครับจนได้เข้าสู่อะคาเดมี่ของ Sporting Lisbon ซึ่งเป็นสโมสรยักษ์ใหญ่ของโปรตุเกสในวัย 12 ปีครับโดยในทีมอะคาเดมี่นั้นโรนัลโดพัฒนาฝีเท้าขึ้นมาโดดเด่นมากกระทั่งถูกดันขึ้นมาเล่นทีมชุดใหญ่ของ Sporting Lisbon แล้วก็ลงประเดิมสนามในลีกโปรตุเกสนัดแรกโดยวัยเพียงแค่ 17 ปีเท่านั้นในฤดูกาล 2002-2003 ครับ และเจ้าหนูโรนัลโดก็ไม่ปล่อยโอกาสทองให้หลุดลอยนะครับทำผลงานได้ดีอย่างต่อเนื่องทำให้ได้รับโอกาสลงสนามถึง 31 นัดในทุกรายการยิงได้ 5 ประตูครับซึ่งถือว่าไม่ธรรมดาเลยสำหรับแข้งดาวรุ่งวัย 17 ย่าง 18 ปีเท่านั้นพร้อมกับตกเป็นเป้าหมายของสโมสรดังทั่วยุโรปครับที่เริ่มให้ความสนใจเขา หลังจากนั้นครับจุดเปลี่ยนสำคัญเกิดขึ้นในเกมอุ่นเครื่องช่วงปรีซีซั่นครับเมื่อเดือนสิงหาคมปี 2003 ซึ่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นบุกไปเยือนสปอร์ติ้งลิสบอนและจบลงด้วยชัยชนะของสปอร์ติ้งลิสบอน 3-1 นะฮะพร้อมกับฟอร์มสุดโหดของโรนัลโดครับซึ่งเล่นงานเกมรับของทีมผีแดงจนปั่นป่วนตลอดทั้งเกมเลย ถึงขั้นที่บรรดานักเตะนั้นต้องไปบอกกุนซืออย่างอเล็กซ์ เฟอร์กูสันครับให้รีบไปกระชากตัวเจ้าหนูดาวรุ่งคนนี้มาร่วมทีมโดยด่วนนะหลังจากจบเกมครับเฟอร์กี้นั้นได้บอกเอาไว้ว่าหลังจากเกมที่เราเจอกับสปอร์ติ้งพวกลูกทีมของผมต่างพูดถึงเขาแบบไม่หยุดเลยในห้องแต่งตัวและตอนขึ้นเครื่องบินเดินทางกลับหลังจบเกมพวกเขาก็มากระตุ้นให้ผมรีบไปเซ็นคว้าตัวมาเร็วเลยเขาเป็นหนึ่งในผู้เล่นดาวรุ่งที่น่าตื่นตาตื่นใจที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นมาเลยแหละ แล้วก็ผ่านไปแค่สัปดาห์เดียวครับเจ้าหนูโรนัลโดวัย 18 ปีก็มายืนโดดเด่นเป็นสง่าอยู่ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดโดยค่าตัว 12.24 ล้านปอนด์ซึ่งนั่นถือว่าเป็นสถิตินักเตะวัยทีนที่ค่าตัวแพงที่สุดในประวัติศาสตร์ฟุตบอลอังกฤษในเวลานั้นเลยทีเดียวครับ การย้ายมายังถิ่นปีศาจแดงครับโรนัลโดนั้นร้องขอเสื้อหมายเลข 28 ซึ่งเป็นเบอร์เดียวกับที่เขาใส่กับสปอร์ติ้งลิสบอนครับแต่ว่าเฟอร์กี้นั้นกลับมอบเสื้อหมายเลข 7 ให้กับเขาซึ่งถือว่าเป็นเบอร์ของแข้งระดับตำนานอย่างจอร์จเบสไบรอัน รอบสัน เอริก คันโตนารวมถึงเดวิด เบคแฮมด้วยนะครับ หากเป็นดาวรุ่งคนอื่นอาจจะกดดันจนโชว์ฟอร์มไม่ออกเลยแต่ว่าไม่ใช่กับเด็กหนุ่มที่ชื่อโรนัลโดนะครับซึ่งเขาใช้เบอร์ 7 เป็นแรงผลักดันให้ตัวเองนั้นต้องก้าวขึ้นมาเป็นสุดยอดผู้เล่นเหมือนตำนานเหล่านั้นให้ได้นะครับยิ่งบวกกับการมียอดกุนซืออย่างเฟอร์กี้ช่วยขัดเกลาและบ่มเพาะครับยิ่งทำให้โรนัลโดนั้นพัฒนาฝีเท้าได้อย่างรวดเร็วและเขย่าสังเวียนลูกหนังพรีเมียร์ลีกได้อย่างน่าทึ่งครับในช่วงแรกบนลีกเมืองผู้ดีครับโรนัลโดนั้นถูกวิจารณ์เกี่ยวกับสไตล์การเล่นนะครับที่เขามักจะใช้เดี่ยวตะบี้ตะบันเลี้ยงมากจนเกินไปรวมถึงการสับขาหลอกคู่แข่งครับที่ถูกนำมาใช้อย่างพร่ำเพรื่อ โดยปีแรกกับแมนยูไนเต็ดในซีซั่น 2003-2004 ครับเจ้าโดนั้นเปรี้ยงปร้างมากนะฮะซัดไป 6 ลูกจากการลงเล่น 40 นัดทุกรายการ หลังจากนั้นครับโรนัลโดค่อยๆปรับสไตล์การเล่นเพื่อทีมมากขึ้นนะฮะตลอดจนสภาพร่างกายและฝีเท้าที่แข็งแกร่งขึ้นตามลำดับทำให้โรนัลโดครับก้าวขึ้นมาเป็นสุดยอดนักเตะพรีเมียร์ลีกแบบไร้ข้อกังขาโดยผลงานพาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษ 3 สมัยซ้อนตั้งแต่ฤดูกาล 2006 เป็นต้นมานะครับรวมถึงแชมป์อื่นๆและเกียรติยศส่วนตัวอีกนับไม่ถ้วนโดยเฉพาะในปี 2008 นะครับเจ้าตัวคว้ารางวัลบัลลงดอร์และผู้เล่นยอดเยี่ยมของฟีฟ่ามาครองได้แบบสุดยอดครับ หลังจากตัดสินใจยุติเส้นทาง 6 ปีกับแมนยูไนเต็ดนะครับโรนัลโดนั้นย้ายมายังราชันชุดขาวเรอัลมาดริดยักษ์ใหญ่แห่งลาลิกาสเปนในฤดูกาล 2009 นะครับโดยค่าตัว 80 ล้านปอนด์ซึ่งถือเป็นนักเตะค่าตัวแพงที่สุดของโลกในเวลานั้นและการเปิดตัวของเขากับมาดริดครับปรากฏว่ามีแฟนบอลเข้ามาเป็นสักขีพยานที่สนามซานติอาโกเบอร์นาเบลถึง 80,000 คนเลยทีเดียวสำหรับการย้ายมายังเรอัลมาดริดครับซึ่งเต็มไปด้วยซูเปอร์สตาร์ระดับโลกคับทีมนะครับยิ่งทำให้โรนัลโดนั้นยกระดับฝีเท้าและผลงานได้อย่างสุดยอดมากขึ้นไปอีกพร้อมกับกวาดทุกแชมป์ทุกรางวัลทุบสถิติต่างๆเป็นว่าเล่นเลยครับเรียกได้ว่าเป็นจุดพีคของดาวยิงทีมชาติโปรตุเกสรายนี้อย่างแท้จริงครับโรนัลโดนั้นค้าแข้งกับเรอัลมาดริดครับ9ฤดูกาลและมีสถิติถล่มประตูให้กับทีมเป็นกอบเป็นกำมากนะโดยผลงานลงสนามไปทั้งสิ้น 438 นัดทุกรายการ และเขาทะลวงตะข่ายคู่แข่งไปถึง 450 ลูกเลยนะครับ โดยเฉลี่ยแล้วโรนัลโดนั้นต้องมียิงได้ 1 ประตูในการลงสนามทุกนัดเลยทีเดียว ส่วนเรื่องของถ้วยแชมป์ครับโรนัลโดนั้นคว้า trophy สำคัญให้กับเรอัลมาดริดทั้งแชมป์ลาลิก้า 2 สมัยยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก 4 สมัยฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพ 3 สมัย และที่สำคัญครับเขาได้รางวัลบัลลงดอร์ถึง 4 สมัยเลยนะครับ หลังจากจบซีซั่น 2017 ครับถึงเวลาที่โรนัลโดนั้นต้องเปลี่ยนสีเสื้ออีกครั้งหลังจากที่เขาไม่สามารถเจรจาเรื่องสัญญาฉบับใหม่กับเรอัลมาดริดได้ลงตัวนะครับแล้วก็เป็นเจ้าม้าลายยูเวนตุสครับมหาอำนาจแห่งศึกเซเรียอาอิตาลีทุ่มเงิน 112 ล้านยูโรกระชากตัวโรนัลโดในวัย 33 ปีไปร่วมทีมนะครับพร้อมกับทำสถิตินักเตะอายุเกิน 30 ปีที่มีค่าตัวแพงที่สุดในโลกครับในการย้ายมาสวมยูนิฟอร์มของยูเวนตุสครับในการลุยศึกเซเรียอาอิตาลีครับโรนัลโดก็ยังคงทำหน้าที่เป็นเครื่องจักรสังหารประตูและอย่างอันตรายเช่นเดิมนะครับช่วยทีมคว้าแชมป์เซเรียอา2สมัยติดต่อกันบวกกับแชมป์โกปาอิตาลีในปี 2020 อีก1ถ้วยด้วยนะครับ นอกจากนี้ครับในซีซั่น 2020-2021 ครับโรนัลโดนั้นคว้าดาวซัลโวกัลโช่เซเรียอาครับด้วยการซัดไปถึง 29 ประตูทำให้เขาสร้างประวัติศาสตร์เป็นนักเตะคนแรกครับที่ครองตำแหน่งดาวซัลโว 3 ลีกใหญ่ของยุโรปได้สำเร็จครับไล่ตั้งแต่พรีเมียร์ลีกอังกฤษลาลิก้าสเปนและกัลโช่เซเรียอาอิตาลีครับต่อมาครับในช่วงซัมเมอร์ปี 2021 นะครับโรนัลโดเองก็ต้องการย้ายออกจากยูเวนตุสพร้อมกับมีข่าวหนาหูนะครับว่าเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้นั้นเดินหน้าลุยเต็มที่แล้วก็กำลังจะได้ตัวโรนัลโดกลับมาลุยศึกพรีเมียร์ลีกอีกครั้งหนึ่งนะฮะ แต่ว่าสุดท้ายครับการเจรจาก็ไม่สามารถมีข้อสรุปได้นะครับและก็เป็นปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับที่กระโดดเข้ามาเสียบแทนพร้อมกับปิดดีลลงอย่างรวดเร็วครับชนิดที่แฟนบอลเรดอาร์มี่หลายคนนั้นแทบจะไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเองเลย 27 สิงหาคม 2021 ครับ คือวันที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นประกาศบรรลุข้อตกลงทุกอย่างเรียบร้อย แล้วก็ปีศาจแดงครับประกาศเปิดตัวโรนัลโดคัมแบ็กสู่โอลด์แทรฟฟอร์ดอย่างเป็นทางการครับด้วยค่าตัว 15 ล้านยูโร บวก add-on อีก 8 ล้านยูโรนะครับ ภายใต้สัญญา 2 ปีพร้อมกับออปชั่นขยายสัญญาออกไปนอกจากนี้ครับโรนัลโดครับจะได้กลับมาสืบทอดตำนาน CR7 ครับสวมเสื้อหมายเลข 7 ให้แฟนปีศาจแดงได้ปลาบปลื้มกันอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่เจ้าของเสื้อเบอร์ 7 คนล่าสุดอย่างเอดิสัน คาวานี่เปลี่ยนไปใส่หมายเลข 21 แทนเดนนี่เจมส์ครับที่ย้ายไปยังลีดยูไนเต็ดและนี่คือความรู้สึกของโรนัลโดนะครับซึ่งบรรยายผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวสำหรับการคัมแบ็กสู่ปีศาจแดงอีกครั้งหนึ่ง ผมไม่สามารถเริ่มต้นอธิบายความรู้สึกของตัวเองในตอนนี้ได้เลย หลังจากที่ผมได้เห็นเรื่องของการย้ายกลับโอลด์แทรฟฟอร์ดถูกประกาศไปทั่วโลก มันเหมือนฝันที่เป็นจริง ทุกครั้งที่ผมกลับไปเล่นให้กับแมนยูไนเต็ดในฐานะทั้งคู่แข่ง ผมก็ยังรู้สึกถึงความรักและความเคารพจากแฟนบอลบนอัฒจันทร์เสมอ แชมป์ลีกครั้งแรก แชมป์ฟุตบอลถ้วยครั้งแรก ถูกเรียกติดทีมชาติโปรตุเกสครั้งแรก ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครั้งแรก คว้ารองเท้าทองคำครั้งแรก และบัลลงดอร์ครั้งแรกของผมทั้งหมดเกิดขึ้น จากความสัมพันธ์สุดพิเศษระหว่างผมกับเรดเดวิล ประวัติศาสตร์เหล่านั้นเคยถูกเขียนขึ้นในอดีต และประวัติศาสตร์จะถูกเขียนขึ้นอีกครั้งผมสัญญาเลย หลังจากที่ย้ายมาค้าแข้งให้กับปีศาจแดงในคำรบที่ 2 นะครับ เจ้าตัวก็ยังโชว์ฟอร์มได้อย่างร้อนแรง ยิงไปถึง 24 ประตูและก็อีก 3 แอสซิสต์ด้วยนะครับ จากการลงเล่น 38 นัดรวมทุกรายการ ซึ่งถือว่าผลงานส่วนตัวของเขายอดเยี่ยมมากๆครับ แต่ว่าผลงานโดยรวมของแมนยูไนเต็ดในซีซั่นนั้นไม่ดีเท่าไหร่ครับ จบเพียงอันดับ 6 นะฮะ ได้ไปเล่นแค่ถ้วยยูโรปาลีกเท่านั้นทำให้มีกระแสข่าวว่าโรนัลโดนั้นไม่พอใจแล้วก็ต้องการย้ายทีม เพื่อไปอยู่กับทีมที่ได้เล่นถ้วยแชมเปี้ยนส์ลีกครับ และเมื่อจบซีซั่นครับปีศาจแดงก็มีการเปลี่ยนแปลงมากมาย ทั้งการเสริมนักเตะใหม่ขายนักเตะเก่า ที่สำคัญครับคือการดึงเอริกเทนฮากกุนซือชาวดัตช์เข้ามาเป็นผู้จัดการทีมด้วยนะครับ และหลังจากที่เทนฮากต้องการสร้างทีมปีศาจแดงขึ้นมาใหม่ครับทำให้ฤดูกาล 2022 โรนัลโดนั้นต้องกลายเป็นตัวสำรองของทีมโอกาสลงสนามค่อนข้างน้อยนะครับ จนมีเหตุการณ์ดราม่ากับต้นสังกัดหลายต่อหลายครั้ง เจ้าตัวพยายามจะทำทุกวิถีทางเพื่อย้ายออกจากทีม จนกระทั่งฟางเส้นสุดท้ายก็มาถึงครับเมื่อโรนัลโดนั้นไปออกรายการให้สัมภาษณ์โจมตีสโมสรกับเทนฮากแบบเสียหายสุดๆเลยครับทำให้ฝั่งปีศาจแดงนั้นได้ทำการตรวจสอบข้อเท็จจริง จนกระทั่งมีการยกเลิกสัญญากับดาวเตะโปรตุเกสไปในที่สุด ปิดฉากตำนานจอมสับหมายเลข 7 ของปีศาจแดง โรนัลโดนั้นต้องโบกมือลาทีมเป็นครั้งที่ 2 และน่าจะเป็นครั้งสุดท้ายกับทีมที่ทำให้เขาแจ้งเกิดในเส้นทางลูกหนังครับ ส่วนในเรื่องราวของทีมชาติโปรตุเกสครับโรนัลโดนั้นเริ่มรับใช้ชาติเนี่ยตั้งแต่อายุไม่เกิน 15 ปีแล้ว แล้วก็ขยับรุ่นขึ้นมาตามลำดับนะครับจนกระทั่งได้ขึ้นมาเล่นทีมชาติโปรตุเกสชุดใหญ่ตั้งแต่อายุ 18 ปีเท่านั้นเมื่อปี 2003 นะครับปีต่อมาครับโรนัลโดติดเป็นหนึ่งในขุนพลทีมฝอยทองครับลุยศึกฟุตบอลยูโร 2004 และช่วยทีมพาเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศนะฮะก่อนจะไปพ่ายกรีก 0-1 ขณะเดียวกันครับโรนัลโดก็มีชื่อติดโผผู้เล่นยอดเยี่ยมของทัวร์นาเมนต์นั้นด้วยนะครับหลังจากนั้นโรนัลโดก็เป็นหัวใจสำคัญของทีมชาติโปรตุเกสมาโดยตลอด มีผลงานชิ้นโบแดงคือพาทีมผงาดคว้าแชมป์ยูโรในปี 2016 นะครับซึ่งโปรตุเกสเฉือนเอาชนะฝรั่งเศสไป 1-0 ในรอบชิงนะฮะแล้วก็เป็นแชมป์รายการระดับเมเจอร์ครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของโปรตุเกสด้วยนะครับ ขณะเดียวกันโรนัลโดครับถูกจารึกสถิติเป็นผู้เล่นที่ยิงประตูในนามทีมชาติมากที่สุดในโลกนะครับหลังจากที่เขายิงให้กับโปรตุเกสไปแล้วถึง 111 ประตู สถิติเมื่อวันที่ 1 กันยายนปี 2021 ซึ่งก็แซงหน้าเจ้าของสถิติเดิมคืออาลีดาอีครับซึ่งยิงให้อิหร่านไป 109 ประตู ปัจจุบันครับคริสเตียโน โรนัลโดนั้นค้าแข้งอยู่กับสโมสรอัลนาเซอร์ครับในลีกฟุตบอลซาอุดิอาระเบียนะครับ แล้วก็ถือว่าเป็นกำลังหลักสำคัญของทีมครับที่พาอัลนาเซอร์นั้นโด่งดังนะฮะแล้วก็มีชื่อเสียงระดับโลกในปัจจุบันนะครับ และนี่เป็นเรื่องราวทั้งหมดของสุดยอดไอคอนครับคริสเตียโน โรนัลโดนะครับเรียกได้ว่าไม่ใช่แค่แฟนบอลเท่านั้นนะครับที่ชื่นชอบโรนัลโดแม้กระทั่งตัวนักฟุตบอลเองนะครับดาวรุ่งหลายๆคนครับก็ชื่นชอบคริสเตียโน โรนัลโดแล้วก็ให้เขาเป็นไอดอลครับในเส้นทางลูกหนังเลยนะครับคุณผู้ฟังครับถ้าเราจะพูดถึงเรื่องราวของนักเตะที่ประสบความสำเร็จในระดับโลกนะครับคว้าถ้วยรางวัลหรือว่าคว้าแชมป์มามากมายขนาดไหนนะครับ เรื่องของพรสวรรค์นั้นมักจะถูกพูดถึงตลอดนะครับว่านักเตะคนนั้นมีพรสวรรค์ก็เล่นฟุตบอลได้ดีก็ไม่แปลกอะไรแต่เรื่องราวของโรนัลโดนั้นแตกต่างไปอย่างสิ้นเชิงนะครับเรื่องของพรสวรรค์ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งครับที่เขาก็อาจจะมีเหมือนคนอื่นแต่สิ่งที่เขามีมากกว่านั่นก็คือความมีวินัยครับแล้วก็การดูแลรักษาสภาพร่างกายของเขาถือว่าเขาเป็นคนที่ดูแลตัวเองดีมากนะครับปัจจุบันนั้นโรนัลโดอายุ 39 ปีแล้วยังเล่นฟุตบอลได้ในระดับท็อปแบบนี้ก็นักฟุตบอลรุ่นใหม่หลายๆคนครับก็นำเขาเป็นแบบอย่างในการมีวินัยฝึกซ้อมการเลือกรับประทานอาหารเลือกพักผ่อนนะฮะเลือกดูแลสภาพร่างกายให้ดีก็ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีมากๆนะครับก็ไม่ใช่แค่นักฟุตบอลเท่านั้นนะฮะทุกคนที่จะใช้ชีวิตหรือว่าอยากจะประสบความสำเร็จอยากจะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงครับก็นำโรนัลโดไปเป็นแบบอย่างในการใช้ชีวิตได้เลยนะครับและนี่เป็นเรื่องราวของคริสเตียโน โรนัลโดครับสุดยอดไอคอนแห่งโลกลูกหนังยุคปัจจุบันนะครับในตอนหน้าครับสนามกีฬาของเรานั้นจะนำเรื่องราวของใครหรือว่าเรื่องราวของนักฟุตบอลคนไหนมาฝากกันอีกก็ติดตามกันได้เลยครับผ่านช่อง RMUTP Live ครับก่อนจากกันไปวันนี้รบกวนกด Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยนะครับแฟนๆของคริสเตียโน โรนัลโดก็คอมเมนต์กันได้ใต้คลิปเลยนะครับว่าชื่นชอบโรนัลโดตรงไหนนะฮะวันนี้เวลาหมดแล้วครับต้องลากันไปก่อนครับเจอกันใหม่ตอนหน้านะครับสวัสดีทุกท่านครับ
สนามกีฬาพอดแคสต์กับบอลณัฐวุฒิเศรษฐ์กำปัง